สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้าน ลำไซโกงครับ
ลำไซกง
เป็นสวนพริกนะครับ สวนพริกของพี่ออสนะครับ พริกพันธุ์นี้เขาเรียกว่าพันธุ์อะไรครับพี่ออส
ฮอต2ครับ
ฮอต2กับ
แล้ว
ทางนู้นเป็นพันธุ์อะไรครับ
อันนั้น คณะอัมพวาครับ
อัมพวา ตอนนี้เรามี2แปลงนะครับ ก็คือฮอต2กับอัมพวา ตอนนี้อายุพริกนี่กี่เดือนแล้วครับ
อันนี้เริ่มจะเข้า90 วันแล้วครับเนี่ย
90 วัน ตอนนี้มันเริ่มออกลูกออกผลแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยปัญหาที่ตอนนี้พี่ออสเจอมันคืออะไรครับ
ก็เดี๋ยวนี้เริ่มแรกก็ ยอดครับยอดตายครับยอดตาย
เดี๋ยวกล้องเข้ามาใกล้ๆยอดตาย
อันนี้เริ่มต้นครับเนี่ยเริ่มจะเป็นครับเนี่ยเริ่มจะเป็น
ใบไม่สวย
อันนี้เป็นแล้วครับเนี่ย
ก็คือตอนแรกมันจะยอดมันจะตาย
ครับ ครับยอดตาย
อันนี้เป็นละ
หลังจากนั้นก็จะทำให้ตัวเม็ดของพริกก็ฝ่อตามไปด้วย
ครับ
ครับแล้วตอนนี้ พี่ออสใช้ปุ๋ยอะไรครับปุ๋ยทางดิน
อันนี้ปุ๋ยทางนี้ผมใช้ปุ๋ยข้าวโพดครับใช้ปุ๋ยหมอดินครับสูตร15 CP ครับ
อ๋อครับแล้วตอนนี้เราก็ เริ่มใช้ทานฟอร์มวันนี้นะครับ เพื่อนำทานฟอร์มสูตรหนึ่งนะครับ ผสมน้ำ นะครับ5 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตร เดี๋ยวเราจะลองแก้ปัญหาดูนะครับ ว่าทานฟอร์มเราประสิทธิภาพของทานฟอร์มของเราเนี่ยจะแก้ปัญหาดังกล่าวให้กับพี่ออสได้หรือเปล่าครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันในคลิปต่อไปครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ